สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมกับสิพามายาม เสือนอนกินครับ งูฮือลอกเลยครับ เมื่อคืนฝนตกแห้งครับพี่น้อง ฝนตกแห้ง น้ำท่วมนะครับนี่ เดี๋ยวถามว่ารุ่นน้ำกันครับพี่น้องผม สิหมานหรือบ่หมาน รุ่นน้ำกันครับ มันรุ่นครับพี่น้องว่าน้ำท่วมโอ้ยน้ำเพียงเดียวนะครับเนี่ย น้ำท่วมครับ ถอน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  ท่วมมิดเลยครับเดี๋ยวจะมีปลาเขาบอ มาลุ้นครับ จะได้ง่ายหมองไหม เดี๋ยวคุณเกียร์กันครับ ลามโซ่ไว้เดี๋ยวมันจะเสีย <laughs> ว่าลามโซ่ เกียร์เปิดก่อนครับคุณเกียร์เปิด นี่น้ำเลิกทำที่ เกียร์จมน้ำแล้วครับเนี่ย ใส่นอคุณเกียร์เออ มันก็น้ำเพียงเอวครับเนี่ย คุณเกียร์ก่อน มีตัวมีเต็มพี่น้องเมืองบ่สิได้ไปอยู่ไปกินบ่ เศร้าเนี่ย ขึ้นฝนตกยางคักได้ถ่วมเลยครับ สามสี่มือว่าจะมายาม <laughs> อ้าว ล็อกกุญแจไปก่อนครับมันล็อกมันจะเสีย เนี่ยหมุนกุญแจบ่ออกกับบัดเนี่ย กุญแจจุ่มน้ำเสร็จแล้ว หมุนบ่ออก ทำไมถึงหมุนไม่ออก เอ้า นี่ไปไว้ก่อนในถุงก่อนครับ เกียไปไว้ในถุงก่อน ได้ง่ายมากไม่พร้อมแล้ว มันหมานเด้อมันหมานเด้อ โอ้ย น้ำฝนตกย่างคักเลยพี่น้อง บ่มีปลาตาย <laughs> เออ อ๊บอ๊บอ๊บโอ้โหน้ำเพียงเดียวเลยครับมันก็ใส่หมุนร่องพอดีเนาะ ดิ้นบ่ดิ้นบ่ ดิ้นบ่ดิ้นบ่ มันหมานเด้อมันหมานเด้อ รุ่นครับพี่น้องรุ่น มีบ่ จักโตจักแต้มบ่ เออมีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่ มาอยู่ครับพี่น้อง จะเอาปลาคอหนึ่งตัวครับ เกือบตายเลยกับบ่ได้เบิ่งอ่ะ เอาอันนี้ก่อนครับพี่น้อง สลิดตัวหนึ่งเอาพอได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่ได้กิน อ่าลงไป อ่า โอ้เมื่อยซ้ำนี่ก็เมื่อยพี่น้อง แต่บ่มาเบิ่งกันที่พอดีละท่วมตาย ตายแท้ๆแนวใส่กันพี่น้องผม น้ำขึ้น ถุงใส่เฮา ว่าสิเอาหลอดมาใส่อีก น้ำมันขึ้นคักกับอะไร ย่ำแห้งลงมาข้าวเดียวมันก็แห้งครับ แห้งลงมาก็สิข้างโคกมันบ่ได้มาเบิ่ง ปลาคอหนึ่งตัวปลาสลิดตัวหนึ่ง อ้าวพอได้อยู่ได้กิน สลิดมันตายพอดีครับเนี่ย แสดงว่าเขาขึ้นนี่ นี่ครับ ตายสลิดอ่ะ ใครเรียกปลาคอ ว่าตาย พ้นอิ่มเลยครับพี่น้อง ครับ เออมาแล้วมาแล้ว ใส่ปนเอาเอานี่หลุดเด้อ <laughs> มันได้ตัวสองตัวที่ไปหลุด ไม่ไหวนะจ๊ะ เออนี่ครับผลงาน <laughs> เสือนอนกินมันว่า พอได้อยู่ได้กิน อายุหากินเนาะพี่น้อง รักไว้กับมายามเอาไปกิน สองตัวสองแต้ม พอได้อยู่ได้กินนะครับ สามมือสี่มือ ก็ไปดักบางคนก็โอ้ยหมอแต่คนรักเอาครับนี่ต้องมาเสี่ยงไว้ ต้องมาเสี่ยงไว้ก่อน พอเสี่ยงก็เสียครับ คนรักเอาความไหมปลา สวัสดีก่อนครับ งานเรา จะไปดักไม้ครับ หาหม่องพอดีบ่งบ้านเลิก คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง ป้องปายที่เขามารับชม ชมคลิป คลิปผม ทำมาหากิน นี่ครับอยู่ในป่าเลยครับเนี่ย <laughs> ไปปุ่นกันแม่นนั่น โคกหนองอยู่ทางปุ่นนะครับ อยู่หาหม่องดักหม่องใดเนาะบัดนี้เสียงคนพร้อมไหมครับ <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับพี่น้อง ฝากติดตามช่องน้อยๆผมน้ำนี้นะครับเด้อ จะให้พี่น้องร่ำๆรวยๆร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับผม